สวัสดีครับ Make up with me กันครับทุกคน วันนี้จะมาแต่งหน้าทำผมแต่งตัวนะครับ หลักๆน่าจะแต่งหน้าแหละนะฮะ อันนี้หน้าสด ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอะไรเรียบร้อย เช็คหน้าก่อนนะครับ เป็นคนไม่ค่อยมีคิ้วครับ <laughs> คิ้วจะโล้นมากๆนะฮะเต้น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  ลองลงมาด้วยเขาเรียกว่าวิตามินซีนะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นผลัดเซลล์ผิวอะไรต่างๆนานาไม่รู้คุณสมบัติมันคืออะไรเหมือนกันทาๆไปก่อนนะครับ ก็ลงให้ทั่วหน้า แล้วก็อย่าลืมลงคอด้วยนะครับ ถ้าหน้าเราแบบว่าแบบปรับสภาพผิวแล้วคอเราไม่ปรับเนี่ยมันก็อันตรายนะฮะ <laughs> เดี๋ยวหน้าขาวคอดำอ่ะทาครีมแล้วก็เต้น แล้วเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จไม่รู้ครับ ชอบเต้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามด้วยกันแดดครับทุกคนลงกันแดดไปเยอะๆเลยครับ เพราะว่าแดดเมืองไทยนั้นมันค่อนข้างที่จะเปรียบกายร้อนดังเพลิง เปรียบใจร้อนดังไฟอ่ะฮะตบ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 ให้มันเข้า ไม่รู้ทุกคนรู้สึกเป็นหรือเปล่าเป็ดชอบทาครีมแล้วเป็ดชอบตบตบตบรู้สึกว่ามันเข้าดีแล้วก็ทาลิปมันนิดนึงเป็ดเป็นคนปากแห้งนะครับ อ่าฮะ แล้วก็เติมลิปที่มันแบบเป็นลิปมีสีนิดหน่อยนะครับ ออกส้มชมพูนิดโอเคโอเคแล้วแหละ แล้วตามด้วยกระเป๋าแต่งหน้า เยอะมาก ของเยอะมาก <laughs> ไม่รู้ซื้ออะไรมาบ้าง แล้วก็ลงแป้งครับผมเป็นใช้ Intuit นะครับ เนื้อแป้งมันจะเหมาะกับใบหน้าของผู้ชาย อันนี้ไม่รู้ว่าเหมาะกับผู้ชายทุกคนหรือเปล่านะ แต่สำหรับเราอ่ะเราใช้ตัวนี้แล้วหน้ามันไม่ลอยอะครับ มันโอเค มันคือมันกลืนไปกับสีผิวของเรา แล้วก็ปรับสภาพผิวให้มันเนียน โดยที่ว่ามันไม่ลอย อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆ คือถ้าเราจะลงแป้งหรือหาแป้งสักตัวเราห้ามหาแป้งที่มันลอย เพราะว่าแต่งหน้าลอยออกบ้านเนี่ยมันไม่ได้นะฮะ รู้สึกว่าแบบมันเนียนขึ้น ตามด้วยดินสอเขียนคิ้วนะครับ จาก Maybelline New York พูดยังไงดีให้มันสำเนียงได้นะ <laughs> มีนบุรีหนองจอกอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เติมหางคิ้วนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นคนที่คิ้วบางมากๆ แต่อย่าไปเติมโคนนะครับ แล้วค่อยเอามาสคาร่าปัดให้ความหนาหรือสีของคิ้วมันเข้มขึ้นครับ ไม่จำเป็นต้องไปวาดโครงนะครับ เพราะเราเป็นคิ้วผู้ชายนะ ไม่ใช่คิ้วผู้หญิง แล้วก็มีไฮไลท์นิดหน่อยนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าแต่งหน้า everyday look เนี่ย เราจะไฮไลท์นิดเดียวจริงๆนะครับ เพราะว่าแต่ถ้าเราแต่งหน้าขึ้นไลฟ์แบบมีไฟยิงเข้าแรงๆเนี่ย เราค่อยจะไฮไลท์เยอะ เพราะว่าเวลาไฟยิงเข้ามาแล้วมันจะแบบรับกันพอดี อันนี้ก็แค่แบบไฮไลท์นิดเดียวนิดเดียว จมูกด้วย แต่งจมูกนิดนึงโหนกหน่อยๆนะครับ และตามด้วยรีดผมครับ วันนี้จะไม่ฉีดสเปรย์นะครับ วันนี้จะแค่แบบว่าจัดทรงให้มันแบบ everyday เฉยๆนะครับ ซึ่งเป็ดก็ชอบเบี่ยงข้างแบบนี้ แล้วก็อ่ะทำผมมาลักษณะนี้อ่ะจบอ่ะเก๊กหล่อ เก๊กหล่อยังไม่ถึงไหนเต้นอีกแล้ว เต้นอีกแล้ว เต้นอีกแล้วเต้นไป yeah และนี่คือ Final Look ของเราในวันนี้ครับ ทุกคนนะฮะวันนี้เลือกใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงยีนครับ แล้วก็แต่งหน้าเบาๆครับ แล้วก็ไปพร้อมแล้วนะครับ วันนี้ไม่ฉีดสเปรย์นะครับ เพราะรู้สึกว่าแบบมันจะหนักหัวเกินไป และสเปรย์กันแดดครับทุกคนวันนี้ใส่เสื้อกล้ามจำเป็นมากๆที่ต้องฉีดสเปรย์กันแดดเยอะมาก เพราะว่าเผื่อเราเดินตากตรงตากแดดมาอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ Yeah final look yeah มาจูกะเธอที่หมดใจแล้วที่ฟ้าให้พอ รักที่มีได้หลอกแค่อยากจะบอกให้พอช่วยฟ้าหน่อยดำน้ำครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ